น้องแอนอรดี ส่งความสุขพี่น้องครับ
ละอายบ่ส่ง เดสานต่อ คน คอยก็ตามสร้าง ต้อยนี่เด้อสิขอเป็นแค่กลาง ของข้อไอได้ไป ละคนที่หักกันบ่ได้ เขามีไหมมันเจ็บหลาย เหมือนดังตายแล้วทาง เป็น ผู้บ่าวฉัน สั่งทำเนื้อ ได้ ผู้ใด บนเทียงน้อย สวัสดีค่ะ ขอเสียงพี่น้องคนอีสานจ้า ดูนั่นแล้วก็เป็นแฟนเรากอดเขาอยู่บนเทียงนาน้อยออดออดซ้ำออยไม่เกรงใจต่อยบ้างเลยมาเจ็บแล้วมันปวดละแสนเห็นเขากับแฟนของเราเยอะเยอะจุดจี้กันอยู่เทียงนาไม่อายนกกาฟ้าดินบ้างเลยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเขาทำกันอย่างเปิดเผยน้อยใจจังเลยเจ็บเพราะเทียงนา แน่พี่จ๋าเขียนให้เขามาเศร้าเลยนะแต่บางเทียงหน้าหลังน้อยให้มุนละคิดมาแหงบุญเห็นหน้าให้เครื่องอยากให้เปียงแหน่บอนกลางใจอยากสิลบไปไทยไอ้เยี่ยมคนลกแทนแฟนของน้องเขามีหักไหมนัดกันไปเอาเทียงอีน้องลงให้บอนเฮเสียแห่งน้องบูชาเจ็บอุราเช้าเย็นเสียแห่งน้องลงรักคืออายก็ไม่มองเห็น เกิดเป็นรักเจ้าเมน กอดไอ้เคยบ่หอมเถียงหน้าน้อยทำต่อยเจ็บแล้วจะต้มตะตรอมย้อนอายหอมหอมเขาอยู่เถียงน้อยอ้าวเถียงหน้าน้อยต่อยเจ็บแล้วบ่เถียงหน้าน้อย ไอ้นักต่อยเถียงหน้าน้อยแล้วเอาไปมานำนั่งสะดุดต่อตำเมื่อคุณพี่โจเจกับเขาคนเจ็บออกหน้าตาตอกแล้วจะเป็นตัวเราดังแมงเงา การละต้อยกลางใจ ยืนร้องไห้ข้างพรใต้ต้นพักกระดาวข้างดอนตอนฝนตกพรำพรำ กำละกำเอียงของคอย โอ้ย แน่อายเอ๋ยบองเอ๋ยบังต่อยบังต่อยสินี่ไปง่ายไปไม่โดดก่อนคนนอนหอมอายตัวน้องนางเงาเสียแห้งว่าอะไรเธอสัญญาลองบูชาคนดีบ่มองให้ซ้ำความมาช้ำกลายเป็นของคืนที่ยังน่ะเคยร่มเรือนทำต่อยหนังตอมจักตึกสอบเขากายแข้งหมอดจักตึกสอบเขากายแข้งหมอดเทียงนะเฮาเขานอนกลมกันและเจ็บหายกลมกันและเจ็บหายเจ็บหายและเจ็บหาย เอาเงาต่อค่ะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้ได้กลับขึ้นไปหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอเสียงบ้านแอนแฟนคลับหน่อยจ้า อยากกอดอายจาก2 นาทีอยากกอดแค่นี้พระอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพระนุเนื้อทองถึงบ่ได้อายไปคลองก็มากอดน้องจาก2 นาทีกอดโดนโดนน้องญาติคนเห็น พระน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงมีเมียแล้วน้องก็ยังหักให้ความพักดีอยากกอดจาก2 นาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแท้ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาขอควันต้องโต๊ะกระเทินบ่ายเมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบอกลายังสามีใคร อยากกอดอายจาก2 นาทีได้กอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ท่านได้กอดพี่แค่2 นาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจาก2 นาที ขอบคุณค่ะ ปาด แม่นยังน้องนี่ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของคนต้องต้องกระเทิดบ่ายเมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบักลายังสามีใคร อยากกอดอายจาก2 นาทีได้กอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ท่านได้กอดพี่แค่2 นาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจาก2 นาทีลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจาก2-3 ทีขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่ปา ขอเสียงบ้าน AB หน่อยจ้า ทีมสอมีบอทีมสอ AB หมู่2อายแจกเบอร์โทรปานแจกซองผ้าป่าแล้วยังมาซิมฮาวาที่ผ่านมาบอกเคยบอกใคร นอกจากเรื่องงานเพื่อนสนิทและญาติชิดใกล้ผู้สาวที่บ้ อายมีน้องคนเดียวเท่านั้นดีใจจนสั่นหลงว่าตัวสำคัญกว่าเพิ่นน้องตอกกระเทินกับความคุยโอแลกเบอร์โทรกัน บัดหูบัดเคียงบัดโทอายแจกไปบ่อันบนหูทอปานพ่อปานเบอร์191ขอบคุณทีมงานแอดมินด้วยนะคะวันนี้ โอ้ยได้ใช้จังแม่เสื่องบัดถูกความจริงละเมิดย้อนหลังนี้พอใส่วิธีเอาเบอร์เราอ้างทางต่อยผู้สาวย่างไปว่าออกความรอไปโชว์ย่างไปว่าออกความรอไปโชว์แลกว่าโทษกับสาวถึงเอาเดือดร้อนสาวน้อยสาวพรสาวอ่อนก็มีเบอร์อายสาวอนามัยสาวอบตและสาวครูหมู่นั้นเขาแม่ติดเครื่องมือนี้คืนนี้ก็กอดทออวดกันผู้สาวเหล่านั้นโทษต่อกันมือละลายเถื่อก่อนน้องลงเสือกกลายเป็นเหยื่อคือกัน เบอร์มาฟันแต่โทรหาติดยากเอาเหลือกดหาน้ำน้ำสิได้เว่าน้ำอยู่ดอกจากเถือเศร้าเอินคุยเพื่อแทบบ่เหลือเวลาให้เรา รบกวนพี่น้องไทยขึ้นมาก่อนในช่วงเตยไล่แอนมาไทยให้นะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยเดชายมือถือเจ้าใส่เบอร์ตัวสาวไปแล้วจากบอลเล่นละครกับไผในอายบรรยายได้บ่นอใส่เบอร์ลองหาไผต่อทดติดใส่เบอร์ลองหาไผต่อทดติดขันบ่ไปลองคิดเองก็พอหู เบอร์โทรเจ้าชู้ชอบอยู่กับสาวงามๆบ่ต้องมาอำว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้ขนาดเพื่อนน้องเขาก็ยังลอยมีเบอร์อายหลักฐานมัดใจ อย่าได้ตัวให้คิดต่อ มาโพดโพดแต่ซ้อนี่ โอ้ยแน่นอนหลายกระดอน้องอยากสิขอส่งคืนเบอร์พี่ล้างมือถือบอกขอเมมบริมันจีติตาใส่มือหนายับไอ้บอมีไพ่ใส่มือหนานับไอ้บอมีไพ่ยอมเป็นซิมไกลใจจังสิขอเลยเบอร์อาย จังสิขอ และเบอร์อายขอบคุณน้องจูนค่ะ อันมาหันจากทางใดก่อน สอนใหญ่ๆนั่นไหม ขอบคุณช่อดอกไม้ด้วยนะคะได้ค่ะ สวดสวด ปาดเพื่อนว่าพอมาทางผีเลยบอกพะนะ
เออเอาสักครู่เด้อนะครับทั้งหมดสักครู่เนาะ
อัน คอยอยากมีจัก10ล่างเด้เนาะ
ตี คอยจะยากอายุแต่บาเพิ่นบ่ให้คอย
เตี้ย
เออ
อันซัวคอยสิลุกัขึ้นไปได้พี่น้องต้องเข้าใจในเด้อจะข้าวหนึ่งนะคะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ ครับ แฟนคลับหลาย
ใจหนูนี่คืออยากสิย่างไป
ครับ
ล่องไปหอมแก้มบ่สุคนนางดีได้แล้วนี่
โอ้ยอย่าบอกโพดไอ้ถอว่าเอาใจพี่น้องนะก็ได้เนาะ
<laughs> เอาขอบคุณความมักความแพงขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะที่พี่น้องมาให้กำลังแรงใจกับทีมงานคำผุนร่วมมิตรในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณทีมงานทางผู้จัดขอบคุณ
ครับ
ทีมงานผู้บริหารของคำผุนร่วมมิตรที่ให้เกียรติให้โอกาสกับแอนไดมามอบความสนุกความม่วนความซื่นในค่ำคืนนี้สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดน้ำเดจ่าที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ทางบ้านนะคะ
เออ ครับ เออ
ขอบคุณค่ะโอ้ย
ครับ
ข้าจิจับไลฟ์ปะนี่บอกแม่มาขอสะอาย
เออ บ่หลายหรอกค่าดอง3 ล้าน ค่าดอง3 ล้านพี่ผู้เสียหายอยู่
3 ล้านมันหน่อยโพด
โอ้ยจะเสียเถือบหนาไป
<laughs> จ้า30 ล้านโอ้ยยังว่าถอด
เออ
มูฟอ่อนมาข้างในได้อยู่ได้เหรอเนี่ย
ครับขออนุญาตมา
จ้า
ขออนุญาตรับช่อดอกไม้สวยๆครับขออนุญาตน้องนะครับ
ขอได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะใจเย็นๆด้วยพี่น้องญาตินุชสีย่างไปให้มันครบเลยเพราะว่าเงิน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  <laughs>
ครับ งอเงินมาเข่าไผ่ออกไผ่
ค่ะแอนอรดีนะคะกราบสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งกันแล้วกันเมื่อนี้บ่มีหยังมาฝากนอกจากข้อมูลข้อมสื่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ น้องแอนมาฟังเพลงเนี่ยเพิ่นจมแล้วเพิ่นจมแล้วเพิ่นจมแล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ครับ
เตยมีเตยล่าอยู่เด้มี
ครับครับครับสักครู่เนาะอ้าวครับครับ
ล่ำเรืองอยู่เด้มีล่ำเรืองอยู่
นี่ให้คอยให้คอยให้คอยเอาขอบคุณครับนี่แม่เจ้าคอยฮักกันจริง บ่แอนก็ใส่เงินด้วยกันละเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าเอ้ยไทยขึ้นมาก่อนเดี๋ยวช่วงล่ำสิมาไทยให้ไทยขึ้นมาก่อนจ้า
ครับ เนาะ ครับครับ
ผู้ใดผู้ใหญ่บ่อย
ผู้ใหญ่บ่อยผู้ใดบ่อยใส่ บ่อยบ้านโนนสะแบงเตี๋ย
ฮะ คือเสือคือคุณลุงแท้ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้
โอ้ยเนาะ
ย
ไม่ได้แฟนคลับอันบ้านเอบีเด้อเนี่ย
บ้านเอบีติเนี่ย
บ้านเอบีบ้านเอบี
โอ้ จ้า จ้าจ้าจ้า
<laughs> ครับเอา
โอ้ย
มาทางนี้บาทนี่
เอา
ครับ ถ่ายรูปโอ้มื่อนี้เป็นมือของแอนนั่นละพี่น้องหลายคนมาเบิ้งคำพูนย้อนแอนเอาดีโอ้ยเป็นยังบุญยังคน้แฟนครับ
จ้า โอ ย อีหยังมันสิคุ้มปานนี้เนาะได้เบิ่งออดคำผุน
ในเบิ้งของแอนอรดี
ได้เบิ่งออดแอน
ครับ
จ้า เอิมจ้า
หมายเลขบัญชีครับเอาของข่อยบ่ <laughs>
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ได้จ้าได้จ้า ได้
โอน50 บาท
ไปโอนมาเทียเดี๋ยวโหลดโอนมาเห็นยังเทียละ50 บาท ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเอาบอกโน้หัวมวนกันพี่น้องอย่าถืออย่าซ่ากันเด้อในช่วงนี้ คุณลุงบอมาจ้า ลุงไม่มาแสดงว่าลุงไม่มีค่ะ
ครับ
เอา
ไม่หยังเอาหยัง
มวนก่อน
<laughs> เอาส่งต่อให้กับน้องแอนอรดีส่ง เอาไปต่อกับน้องแอนอรดีครับ
ขอเสียงคนมักมวนเนี่ยจ้า กันลอบองเอ๋ยบองกันลอคำแม่สำรำแท้สำรำแท้บองเอ๋ย สาวหมอลำที่อยากชิดเชยจะพอได้ไหมเอ่ยพอได้ไหมพี่ชาย เอ๋ รูปหล่อตาคมเมียงกระมมเอ้ยก็มีหรือยังนอคนที่มันมา ถ้ายังไม่มีน้องขอพูดอย่างไม่อายเอาไหมพี่ชายมาเป็นแฟนสาวหมอลำ น้องพูด ไม่ชัดเจนจะเยียงไงเมนเตนว่ารักคนผิวดำได้มาเป็นแฟนคงสุดแสนชื่นช่ำอย่าลืมสาวหมอลำเนียงละออละออ กันรอบองเอ้ยรักจริงรักแท้อย่าลืมสาวชุมแพ คนนี้นั่นนอ ถ้าหากรักน้องอย่าลืมไปสู่ขอจะเตรียมใจไว้รอพอรูปหล่อกันลอค่ะแม่ ขอเอ็ดสมาธิก่อน
เฮ้ยมา พอถือขี้อยู่
ว่าแม่
<laughs>
ขอบคุณค่ะถ่ายขึ้นมาเลยนะคะถ่ายขึ้นมาเลยค่ะ รอบองเอ๋ย รัก คนนี้นั่นนอถ้าหากรักน้องอย่าลืมไปสู่ขอจะเตรียมใจไว้รอพอรูปหล่อกันลอค่ะแม่ เอาว่ามันจบแล้วมันเห็นบ่ ลืมสาวชุมแพ คนนี้นั่นนอถ้าหากรักน้องอย่าลืมไปสู่ขอจะเตรียมใจไว้รอพอรูปหล่อกันลอค่ะแม่ โอ้แยกประสาทยากอีหลีเด้ทั้งฟังพี่น้องเว้าอยู่ทั้งหนานี่ <laughs> อ้าว พิเศษสำหรับพี่น้องทางต่างประเทศกันแล้วกันค่ะ ถ่ายขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวช่วงลำเรื่องเดี๋ยวถ่ายให้นะคะขอบพระคุณค่ะพี่น้อง แอนเทิงสีลอง ต้องนอนหนาวสาวไทยในต่างแดนห่วงหรือแสนแฟนน้องยามห่างกัน จากมา อยู่เยอรมัน คิดถึง ต้องกัดฟันอยู่เยอรมันคิดทอดพี่ยาอยู่เยอรมันคิดทอดพี่ยาได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไทยสักนิดติดสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้า ตกเย็นนั่งกินน้ำตาวันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์วันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์ เก็บเงินอย่างเดียวใจตั้งซุ่มฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อไม่เพลอไม่เพลอกินเที่ยวไม่ขดเคี้ยว หลายใจดอกเด้อ อยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอตกเย็นลำนอนยังละเมอในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทย ในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทย เดี๋ยวช่วงล่ำเด้อพี่น้องช่วงล่ำช่วงล่ำจังมาเซลฟี่เด้อ ถึงอยู่ไกลใจนางยังมัน อ้อยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารดีนางยักคิดอ่องมองสิดึงป่าเขาใส่กัน ต่างแดนนั้นมันบ่ม้วนแสนหนาวพ่อคนไทยคนลาวเหตุงานตามใส หลับภาวะสาวนาในต่างแดนกอดหมอนแทนคนรักยามห่างไกล ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเคยมีผู้ใดมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนกินบ่ลองขมคอแทนอเฮาอาจที่เศร้าหยุดงานคิดทอดแฟนสาวไทย ในต่างแดนสาวไทย ในต่างแดนสิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืนสิเก็บเงินแสน เงินล้านกลับคืน มักอ้ายหลายอีหลีจ้า
เพลงนี้พิเศษยาวๆไปหาพี่น้องทั้งสารคามเด้อ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เออมาไป
มักอายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี เหมือนดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตา บูชา รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด พออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างพออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยจ้า
เสียงเสีย
หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่แม่และพ่อแม่อายนั้นพระดันน้องห่างชายหวังใจได้เป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังฟังใจต่อใช้ใหม่มา
ง
ขันใจสู้ปีนผู้ผาแกงเปลี่ยนกำแพงสันป่าบ่มียันสิ่งใด ขอแต่ได้เพียงพี่เป็นพ่อแม่สิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มักอายหลายคักแน่ มักอายหลายคักแน่อยากอยู่เป็นคู่ดูแล จนเฒ่าจนแก่พอแปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่พอแปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียง ชาติใด ขออยู่เคียงพ องคู่นอนรวมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนางทายเลยอายทายขึ้นมาเลยจ้ะ ทายขึ้นมาโลด ทางใจนั้นหนักไหลกันข่าวดีอายผู้มีล้นป่าพลาน้องสำดินแม่นสิดินดินใส่ใจปองบ่ได้ของสุขสมเสื่อนสมกันได้ ฟันสลายสิ้นน้ำตาลิ้นไหลยาวคำพ่อแม่อายเบาบ่เอาน้องไหลนี่บุญศาสตร์นี่บ่สมพี่ได้เคียงสองชาติมีขอปองอยู่ของเคียงอาย แม่ห้างน้อยอยู่สาย เสียงปล่อยไปแล้ว
บ่ทันได้ไปดอกเอ้า
ขอเอฟเฟกต์จักหน่อยในอาจารย์
ว่ายจะไปใส่อีก
ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็มากระวนหมดใจจริงเนาะกับเราเป็นแม่ห้างน้อยบอบอในซอยกลางก็เลยอกหักสิเนาะบอกละไว้ใจอ้อนในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลงสงสารตัวเองพี่มาจะแจ้จอแจย่านแต่บ่จริงบ่จริงย่านแต่ว่าน้องบ่เฮงอยากถูกความเฮงเพราะเป็นแม่ห้างย่านพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยรายวัน โอนาที่ไอมาดาตานแม่น้ำมันนักกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นของนิ้วแม่นอายบ่ซิวกะตาน้อยที่ไอมาจ้าจอยน้อยทำอ้อยติงต่างยันอายต้มแม่ห้างให้ตกทางบ่งามคำและคำเอ่ยประวัตินางเคยเคยพ่อเคยพา จริงใจต้องการเพียงกันอีหลีหลอบอกสิหนออย่าอมพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแกเสือเว่ากันขันขาดประสบการณ์น้องกสิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีกอดปอนดอกว่าอยากลองอยากคุ้นอยากรอก็ขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องอีนะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวคำว่าที่วางไว้เอามาเล่นบักเลียวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักส่วนคิงกันมาโอนาอันแม่หาว่าอันละพาโลกมาโดนเด้อพอดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรียวระดีมีบ้านเดินทางมาพ่อแฟนหมอลำนะรูปหล่อกันได้ออกจากตังเป็นนับบนห้างกับพ่อแค่เล่นสั่นแล้วได้มาเอาแนวกับแม่ห้างเออนา อยากลองอยากคุ้นอยากรอเปล่าขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวคำบอกที่ว่างไว้เอามาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโซนคิงกันโอนาอันไม่ห่างบ้านอันละพาโลกมาโดน เด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีขอเปียวระดีก็มีบ้างนานเดินทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อกันได้ออกจากตั้งเป็นนับปัญหากับบอกแค่เลยสั้นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่หัง เถิดนา
สว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ดีอกดีใจ
อะไรนะคะ โอ้ขอบพระคุณค่ะ
นะฮะ
โอ้ ป้ายไฟต้องมาแล้วนะนี่
ครับ สามอันเนาะ
อ่ะพ้องไฟแน่เดี๋ยวนี้
จักแล้วผู้เดียวจะสามอันไหม
เอา ขอบคุณจ้า เมื่อยไปพี่น้อง ปาดเอาอีหลีมอขั้นบ่ได้มาขึ้นเวทีคำผุนนี่กับบ่หูจักได้ว่าคำผุนเตยคักเตยแน่ป่ะนี่
ครับ
เตยคักเตยแน่
นะครับ
นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้ความรักความเมตตาด้วยนะคะ จ้า ป้าเจ้าไปกินอีหยังมาเจ้าคือส่งตาหวานคักแท้
เออ เมดโยหัน
ตี้ ขอบคุณจ้า เดี๋ยวสิได้พอกันอีกอยู่จ้าบ่คันในเมื่อบ่คันในเมื่อ เอบียังไม่มีหมู่โอ้
อ๋อครับ
เปิ้นสิเปิดอีกอยู่จ้า
ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องเนาะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะอ่ะขอบพระคุณช่อดอกไม้ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะมือนี้ขอบคุณทีมงานแอดมินที่มาดูแลแล้วก็มาให้กำลังแรงใจนะคะ
ครับ
เฮาสิมีอย่างต่อบัดนี้ล่ำเลืองเลยติ
บันนี้ก็ล่ำเลืองเอาเงินกับน้องหลาเพิ่นแน่เพิ่นเดแต่3 ทุ่มพุ่น นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณความรักความแพงพี่น้องแฟนคลับ AB นะครับพี่น้องแฟนคลับคำผุนรมิตรครับที่ มีให้กับลูกหลานนะครับคำผุนพร้อมทั้งน้องแอนออดีที่มาส่งความสุขพี่น้องในค่ำคืนนี้เนาะเดี๋ยวความชินหน่อยคิดถึงครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับพี่น้องนะครับอยากได้น้องแอนออดีขึ้นมาเวทีคำผุนรวมมิตรพี่น้องกะติดต่อมาได้นะครับผ่านคุณพ่อวิทูลนะครับ0816 011 09 084 960 4841นะครับขอบคุณเนาะนะ
ระวังไฟเอื่อยอุ้มเอาซะไฟมันสิดูดน้องไหมเอื่อยอุ้มเอาก่อนเอื่อยอุ้มน้องไว้นั่นละหันมาบัดนี้
ครับครับ หันมา1 2 3 4 5
1 2เอา ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยนั่นเห็นบอคอยบอกแล้ว บอดเดี๋ยวคอยสิมาเซลฟี่ให้อยู่ช่วงล่ำแป๊บหนึ่ง
ช่วงล่ำครับ
เดี๋ยวตอนนี้มันสิเง่ามันสิบ่ได้ผู้อื่นสิบ่ได้ออกมา
เอาเสียงปรบมือกับน้องแอนออดีครับพี่น้องคร
ขอบคุณค่ะพบัพ่อกันในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนกันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับเอาอาจารย์เฮ้าล่ำเลียงต่อสตอบาทนี่ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้เสียงเพ่งสิ้นเอาเสียงลำดำเนินต่อ ยับมานังจอจอจังเห็นหน้าผู้แสดง ผู้เป็นคู่เพิ่นสอนไว้ค่อยฟังไปสิเห็นปอง ฟังหมอลำหรือนักร้องปัญญากองขันเบิงถึงคำคืนนี้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรเสนอนิทานล่ำในทองเหลือง รักขามโขงพี่น้อง นี่ละนอพี่น้องเพื่อนเอินว่าหมอลำ สมมติเป็นผู้ผาหากเป็นเวทีหาน เป็นหนทางหรือน้องน้ำเพื่อนซ่านบ้านเสา เอาเวทีหมองเก่าสมมติกันหมองนี้เวทีนี่บอลแสดง หันมาฟังทางนี้นิทานดีมีคุณค่า ฝากศรัทธาพวกพี่น้องมาฟังเรื่องนิทาน พอคำผุนได้ก้าวตานผลงานเด่นท่านสมัย ปรับปรุงไปตามยุคระหว่างชนเจริญแล้ว แถวอีสานเหนือใต้ไปทางใดค้นกะซา เรื่องรักขามโขงเด้อแม่ป่า มาฟังเรื่องนิทาน